คุณผู้ชมครับ ปลาอะไรหายากที่สุด ผมให้เวลาคุณผู้ชมคิด 10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมดเวลาครับผมเฉลย ปากกาหายเฮ้ เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Roblox ครับกับ Find the Marker part ที่ 3 ครับผมภารกิจตามล่าหาคอลเลคชันปากกาสุดน่ารักนะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมณตอนนี้ผมมี 58 ด้ามครับแล้วเกมเขาอัปเดตเพิ่มเข้ามาอีกคุณผู้ชมครับจาก 145 เป็น 150 นะครับผมนะเพิ่มขึ้นมาอีก 5 ครับเราจะหาได้กี่ด้ามครับในคลิปนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมไปครับนี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่เห็นไหมเห็นไหมหลังพีระมิดนะครับผมมาตรงนี้นะและตรงนี้มีแท่นให้เรากระโดดปุ๊บนี่จะวาร์ปมาอีกห้องหนึ่งครับคุณผู้ชมเป็นห้องสีแบบนี้นะครับแล้วไหนปากกาเดี๋ยวตามน้องไปนะครับสำหรับคลิปนี้มีผู้ช่วยมาช่วยในการตามหาปากกาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะง่ายหน่อยโอ้เอ้าเอ้าอื้ออื้ออื้อ อ้าว เฮ้เจอแล้วโอ้ มาพรางตัวอยู่นี้นี่เอง Polka Dot Marker ครับผมคุณผู้ชมเอาแล้วเมื่อกี้ น้องๆหายไปไหนกันหมดเนี่ยอันนี้บ้านหลังใหม่คุณผู้ชมในนี้ปุ๊บเข้ามายังไงต่อ ผมจำได้ครับว่าก่อนหน้านี้ไม่มีอัปเดตบ้านหลังนี้นะครับ อยู่หลังชั้นวางของตรงนี้เหรอ หลังตู้เซฟเดี๋ยวไปไม่ได้ ติดอะไร อึ๊บอึ๊บโอ้โหเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียวได้แล้วโอ้โห battery marker คุณผู้ชมครับเจ้าสโนยุงนี้นะครับผมโดดขึ้นมาบนบ้านตรงนี้แล้วก็เข้าไปในประตูนี้ฮะ ไปไหนต่ออ๋อต้องนั่งรอคุณผู้ชมโซฟา5คนเฮ้ย เดี๋ยวนะ มี quest แบบนี้ด้วยเหรอ ขาดอีกคนนึงนี่ไงเพื่อนนั่งเลยนั่งเลยมานี่มานี่อุ้ยต้องใช้5คนครับผมแล้วยูทูบเบอร์ที่มาคนเดียวนี่ทำไงเนี่ย <laughs> ตายเลยนะเนี่ยไม่มีผู้ช่วยเย้ได้มาแล้วครับแล้วก็ขึ้นมาต่อชั้น2ครับคุณผู้ชมครับ ผมจำได้ว่าชั้น2น่าจะเก็บไปหมดแล้วนะตรงนี้หรือว่ามีซ่อนอยู่ในไมโครเวฟ มีความเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวรอน้องแก้ปริศนาก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม
A few moments later.
รู้แล้วครับคุณผู้ชมครับปริศนาตู้ไมโครเวฟครับผมรหัสนี้เราเอามาจากตรงไหนคุณผู้ชมครับตรงนี้นะให้คุณผู้ชมเข้าไปที่โปรไฟล์ของตัวเองนะครับหลังจากนั้นนะครับมันจะมีรหัสอยู่ข้างบนนะครับผมตรง URL ด้านบนเว็บไซต์อ่ะคุณผู้ชมฮะโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูก็แล้วกันนะของผมนะครับ 1775520025 go โอเคเรียบร้อยครับผม success อ้าว แค่นี้เหรอ ใส่แล้วไงต่อ ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้นี่คุณผู้ชม พอเราใส่ไมโครเวฟปุ๊บ ตรงนี้เปิดครับผม ตรงเตาผิงเนี่ย ปั๊บ แล้วเก็บ
Nope.
Noob Marker ครับผมแหมมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผมโอเค เรียบร้อยครับ ไปหาด้ามต่อไปกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับจาก obby ตรงนี้นะครับผมหันหลังมาตรงนี้ นี่อัปเดตมาใหม่นะครับผมปุ๊บ อยู่ไหนอะไหนอะ marker นี่แน่เรียบร้อย คุณผู้ชมครับ ตรงบ้านตรงน้ำเขามีอัปเดตใหม่นะครับผมให้เราเข้าไปในบ้านเลยครับคุณผู้ชมโอเค เดี๋ยวให้น้องนำก็แล้วกันนะครับ นี่ห้อยหัวอยู่นี่ มานี่มานี่ เดี๋ยวไม่ถึง เดี๋ยวนะ ต้องเหยียบตรงนี้นะครับ ตรง NPC เนี่ย แล้วก็อึด เรียบร้อยแม่ มาห้อยหัวเนียนเลยนะครับ คิดว่าตะโคมไฟ จากนั้นให้เราขึ้นมาชั้น2นะครับ คุณผู้ชม แล้วก็จะมีบันไดล่องหนอยู่นี้ ไต่ขึ้นไป ผมเก็บไปยังเนี่ย ด้ามนี้ไม่แน่ใจ เอ้า ยังเหรอ โอ้โห คิดว่าจะเก็บไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ คุณผู้ชมตรงกล่องเนี่ย เนียนเลยนะ คือแบบว่าเป็นกล่องหลอกตานะครับ คุณผู้ชมนี่นะ ตรงนี้นะครับ ภูเขาลูกนี้อีกแล้วเหรอ คุณผู้ชมครับ ดูเหมือนว่ายังมีปากกาอยู่อีกเยอะเลยนะครับ ที่ภูเขาลูกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวตามน้องไปนะครับ คุณผู้ชม ตรงนี้นะ มีไข่2ใบ แล้วก็ เฮ้ย magic warp มาไหน โอ้โห มีโค้ดอีกแล้วนะครับ ผมต้องแก้ puzzle เดี๋ยวนะ อันนี้เก็บได้ไหมเนี่ย ได้ <laughs> ผมคิดว่าแต่ NPC ฮิวร็อกพิมพ์3ครั้ง
5 minutes later.
เย
Assistant.
้
Fine.
ได้แล้วครับผมคุณผู้ชม
Take the marker. SMH.
สรุปว่า 4 ครั้งนะครับผมไม่ใช่ 3 ครั้งนะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมพิมพ์แล้วก็ enter ไปแล้วก็ยังไม่ได้นะครับผม 4 ครั้งคุณผู้ชมเอาเป็นว่าพิมพ์ฮิวล็อกแล้วก็ enter ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะได้ก็แล้วกันนะครับโอเคครับผมไปหาด้ามต่อไปกันเลยครับ หอนาฬิกา หลังหอนาฬิกาครับคุณผู้ชมครับไป เดี๋ยวน้องๆจะพาผมย้อนอดีตนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ผมไปมาแล้วคุณผู้ชมลืมกดอัดคลิปนะครับ <laughs> ขอโทษคุณผู้ชมด้วยโอเคไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขึ้นไปเลยครับคุณผู้ชมนี่ตรงนี้นะแล้วก็รอครับนี่ เขาก็จะวาร์ปเรามาอีกที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราย้อนเวลามาหาอดีตแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้มาหาปากกานะครับผมเฮ้ยตรงนี้อย่ามาเนียนนี่ เนียนเลยนะแหมมากลมกลืนอยู่กับดอกไม้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมไหนเมื่อสักครู่นี้นี่มาแอบอยู่ในพุ่มหญ้าไอ้เจ้าบ้าเอ้ยนี่สีชมพูน่ารักเชียร์เจ้าหญิง marker โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่ผมบอกว่าลืมกดอัดคลิปนะครับให้คุณผู้ชมมาที่ดอกบัวตรงนี้นะครับผม กระโดดไปปุ๊บนี่นะครับเขาก็จะวาร์ปมาอีกที่หนึ่งนะฮะแต่ว่าของผมเนี่ยเก็บไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี่นะ มันเลยไม่ขึ้นนะครับผมเพราะว่าผมเก็บไปแล้วไงโอเคต่อกันเลยดีกว่า คุณผู้ชมครับทีนี้ให้เรามาที่ใบบัวนี้ครับผมกระโดดปั๊บอ้าวตายเว้ย เอาใหม่เอาใหม่นี่มาเหลี่ยมตรงนี้ดีกว่าคุณผู้ชมนี่นะครับ ง่ายกว่าโอเคโดดปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็มานี้ปึ๊บแล้วก็ เรียบร้อยแหม อีแล้วก็ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ แอบเนียนอยู่ตรงก้อนหินนะครับผมเรียกได้ว่าแทบสิงเข้าไปในก้อนหินแล้วอะต้องตาดีๆนะครับแบบนี้นี่คือมันต้องใช้ไหวพริบนิดนึงนะครับมันสนุกตรงนี้แหละคุณผู้ชมทีนี้เราจะเข้าไปด้านในตัวปราสาทแล้วนะครับ ผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องมีสัก10ไปเฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อสักครู่นี้เหมือนน้อง <laughs> ผมว่าแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับมันต้องแอบเนียนอยู่ในปราสาทสักประมาณ10ด้ามนะครับอย่างน้อยๆนะ โอเคตามน้องไปนะครับคุณผู้ชม ตามทางมาก็จะเจอกับพระราชา marker ไปไหนต่อ พอเราขึ้นชั้น2มาได้นะครับคุณผู้ชมครับให้เรามาตรงนี้นะนี่นะ นี่ครับแล้วก็ไต่เสาขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับผม โอเคไปไหนต่อ ลงไปตรงนี้เดี๋ยวขอดูน้องก่อนเฮ้ยอ๋อให้มันตกลงตรงหน้าต่างใช่ป่ะ เขาก็จะวาร์ปเรามาที่ห้องรับนะครับแล้วก็ได้มาอีกหนึ่งด้ามแล้วครับคุณผู้ชม นี่แล้วก็ข้างตัวปราสาทนะครับผม marker ธนูนะฮะ โดดมา แล้วก็ marker คบเพลิง มาเนียนเลยนะคุณผู้ชมดูดิคุณผู้ชมดูนะอันนี้คือคบเพลิงธรรมดาและนี่คือ marker เนียนไหม แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับคุณผู้ชมครับ ลงมาปุ๊บ ด้านในโอ้โห ด้ามเบ้อเร่อเลยครับผม marker มังกรมีไข่ด้วย <laughs> น่ารักคุณผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้นะ เนี่ยพอเราขึ้นทางเดินมาข้างๆปราสาทนะครับผมแล้วก็ลงไปปุ๊บเดี๋ยวนะเฮ้ยเอ้ย เกือบตกฮึดฮึดโดดอ้าว ผมติดอะไรอ่ะโอเคแหมตูดใหญ่ก็งี้เลยครับผมเข้ายากกว่าคนอื่นเขาโอเคครับผมเรียบร้อย แล้วก็มาที่ด้านซ้ายของตัวปราสาทนะครับคุณผู้ชมเราจะเจอบันไดล่องหนอีกแล้วพร้อมกับต้นไม้เอ้ยโดดโดด ต้นไม้นี่มันพิลึกกึกกือเดินแล้วติดติดขาดขาดเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห คือแบบ มันใสมากใสจนผมมองไม่เห็นเลยเว้ยจริงๆ ต้องใช้แว่นนะคุณผู้ชมนะต้องใส่แว่นนะครับ สายตาไม่ค่อยจะดียังต้องมาออบบี้เอ้ยไปได้ไหมได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ดีไม่ต้องเดินใหม่ โอเค ตามทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆไปครับ เราไปแบบช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่า คุณผู้ชม ผมเห็นปากกาแล้ว อยู่แค่เอื้อม แค่เอื้อม <gasps> นิดเดียว จะได้แล้ว จะได้แล้ว โดดไปเลยเพื่อน โดดไป โดดไปเร็ว ฮึด โอเค โอเค ได้แล้วเย้ โอ้โห กว่าจะได้นะครับผมปาไปครึ่งชั่วโมงนะครับ ไอ้ที่เห็นเนี่ยตัดต่อล้วนๆ หลังจากที่เราได้ marker ยากๆไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ เรามาง่ายๆกันบ้างดีกว่านะครับผมนะ มาที่ตลาดนะครับ เราจะเจอ marker พ่อค้า จากนั้นกดคุยกับเขานะครับผมนะ ให้หาเหรียญนะครับ พอเราคุยกับเขาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวหาเหรียญต่อเลยนะครับผม นี่ เจอแล้ว1เหรียญ เก็บมา เหรียญที่2ในปราสาทคุณผู้ชมครับ เหรียญที่3อยู่บนกำแพง เพื่อนบังอยู่ โอเค เหรียญที่4บนป้อมปราการนะครับผมนะ นี่นะ เสาตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ปากกาอัศวินหาย อ้าว นี่ไง ปากกาอัศวิน โอ้โห เจอมันฆ่า เดี๋ยวนะ เราไม่เก็บเหรียญกันแล้วเหรอ ไปฆ่าปากกาอัศวินก่อนใช่ไหม ตายไหม ตายไหม ไม่ตาย ตายสักที โอเค เราไปหาเหรียญกันต่อดีกว่าครับคุณผู้ชม หลังจากที่ฆ่าเจ้าอัศวินได้แล้วนะครับ ให้มาด้านขวาของทางปราสาทนะครับผม เหรียญที่6เก็บมา ปริศนาเห็ด ยังไง ต้องแก้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ปริศนาเห็ด คุณผู้ชมครับ ให้เราลงมาตรงที่เดิมเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยลงมาแล้วนะ มีเหรียญซ่อนอยู่1เหรียญ โอเค ตอนนี้ได้กี่เหรียญแล้ววะเนี่ย <laughs> 7ป่ะ ผมก็ลืมเนี่ย ว่าแต่ไปหาด้ามอื่นนะครับผม ลืมไปเลยว่าได้กี่เหรียญ เหรียญที่8 คลิกแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย พอเราคลิกตรงนี้เสร็จนะครับ คุณผู้ชม มาคลิกตรงนี้ต่อ อ่ะ ผมคลิกมันทุกอันเลย คลิก คลิก คลิกทุกอัน ทุกอัน แล้วก็ตรงนี้ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว คุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้ เอาเจอเหรียญไว้เฮ้ย เมื่อสักครู่นี้ครับ ปริศนาเห็ดที่น้องบอกอะครับ มันเป็นเหมือนคำใบ้ครับผม แล้วก็ให้เรามาคลิกเห็ดตรงนี้นะครับ อันสุดท้าย แล้วเราก็จะได้ marker ใช่ไหม อ้าว ไม่เห็นมีอะไรอะ เดี๋ยวผมจะลองคลิกใหม่นะครับ คุณผู้ชมฮะ คลิกแค่1อันพอ 1 แล้วก็2ตรงนู้น เมื่อสักครู่นี้คลิก3มัน อาจจะเป็นเพราะว่าผมคลิกหมดทุกอันเลยไม่ได้ โอเค 2 ได้แล้วครับผมคุณผู้ชมครับ ห้ามคลิกหมดทุกอันแบบผมมาตอนแรกนะไม่ได้นะครับผมคลิกได้แค่อันเดียวเท่านั้นโอเคเราก็จะได้ marker เห็ดมาแล้วนะครับผมโอเคครับไปหาด้ามอื่นต่อครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเหรียญสุดท้าย ตรงนี้ใช่ไหม หรือยังไงเดี๋ยวนะ ต้องหามุมก่อนลงไปให้ตรงนั่นไงผมว่าแล้วอุ้ยแต่ได้ว่ะ <laughs> PFDI เอ้ย ยังอุตส่าห์โดนมาอีกนะฮะสวยงามเลยครับผมเมื่อสักครู่นี้ผมเจอแล้วคุณผู้ชมเหรียญสุดท้ายนะครับผมมันอยู่นี้โอเคเราน่าจะครบ10เหรียญแล้ว แล้วก็คุยกับเขา เรียบร้อยอ้าว ขาดอีก1เหรียญ อยู่ไหนอะ อุ้ยเจอแล้วคุณผู้ชมนี่มันอยู่ตรงต้นไม้อยู่ตรงต้นไม้เดี๋ยว ผมจะขึ้นไปเอาไงวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้แล้วครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เรามีครบ10เหรียญแล้วนะครับให้เรากลับไปคุยกับพ่อค้าครับผมขอซื้อ marker หน่อยครับ เย้ โอ้โห กว่าจะหาเหรียญครบนะครับคุณผู้ชมฮะและเมื่อสักครู่นี้ครับผมตรงนี้มีซ่อนอยู่อีกหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนี่เห็นปะ นี่พ่อค้าแอบอู้นะฮะ marker พ่อค้านอนหลับ เอาเลยครับผมสำหรับ part ที่3นี้ขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันละกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน part หน้ากับ part ที่4นะครับผมเดี๋ยวมาดู marker กันบ้างดีกว่าครับว่าเราหาได้กี่ด้ามแล้วนะครับจากมาตอนต้นคลิปเนี่ย58ด้ามครับผมจำได้ครับณตอนนี้ครับผม86ด้ามแล้วครับคุณผู้ชมฮะเกือบ100แน่นะครับผม เฮ้ยคุณผู้ชมฮะ marker ในโลกอดีตเนี่ยเราเก็บได้ครบหมดทุกอันเลยนะครับตั้งแต่ easy นะครับผมยัน insane เลยนะครับก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาช่วยตามหา marker ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะใน part ที่3ขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน part หน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับและถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบวิดีโอนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบาย